โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งนะครับ คือผมพิมพ์ตอบไม่ไหว ผมเลยต้องมาทำคลิป ตอนแรกพิมพ์ไปแล้วแหละนะครับ และทีนี้ เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ มันมันเยอะนะครับ ทำเป็นคลิปดีกว่านะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ คือน้องเขามีปัญหานะครับ ไม่รู้ว่าอะไรก็แล้วแต่ อาจจะรุ่นนี้หรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ คือเขาอยากจะคืนรถนะครับ คือเขาถามมาสามอย่างก็คือ คืนเพราะ เครื่องยนต์ไม่ดีนะครับ พูดง่ายว่ามันไม่ได้ประสิทธิภาพแหละ หรือว่าคืนเพราะอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าคืนเพราะไม่มีเงินจ่ายเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง ผมจะมาแนะนำแบบนี้นะ คืนเพราะอุบัติเหตุเนี่ย ข้อสองเนี่ย คืนไม่ได้นะครับ คือเราเอารถมาใช้งานแล้วเราก็ไปประสบอุบัติเหตุเนี่ย พอประสบอุบัติเหตุเสร็จ รถเสียรถพังหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไปคืนเนี่ย ไม่มีไฟแนนซ์หรือร้านหรือศูนย์ที่ไหนเขารับคืนหรอกนะครับ ไม่ได้ แต่ทีนี้ข้อแรกที่เขาถามมาคือคืนเพราะเครื่องยนต์ไม่ดี เครื่องยนต์มันไม่ได้คุณภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี้ย มันก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับ อันนี้อาจจะต้องไปถึงกับ ถึงขั้นเข้าฟ้องศาลเลยแหละนะครับ ว่าอาจจะต้องฟ้องสคบไปฟ้องสคบก่อนอ่าศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคนะ ว่ามันไม่ได้คุณภาพยังไง แล้วก็จะต้องมีการตรวจพิสูจน์อะไรกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันก็ลำบากแล้วก็เปลืองเวลาเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนสามคืนเพราะไม่มีเงินจ่ายเนี่ยอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกัน เราจะคุยกันอันหนึ่งก่อนนะครับ ที่น้องเขาถามว่าคืนเพราะเครื่องยนต์มันไม่ได้คุณภาพเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเรื่องเฟืองหรือเปล่า ที่น้องเขากังวลหรือว่า ชุดข้างมันเสียงดังหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเอาไปคืนเนี่ย เอาจริงๆว่ามันไม่น่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะไม่ได้นะครับ ถ้าไปคืนเนี่ยสมมุติว่าน้องซื้อเป็นเงินผ่อนมาเนี่ย เงินดาวเงินอะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะหายไปด้วยนะครับ คือเราเราจะไม่ได้คืนอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าไปพูดจริงๆพูดกันจริงๆ ถ้าเราไปคืนเพราะว่าอ่ามันไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันจะต้องไปฟ้องกับสคบทำเรื่องนั่นนู่นนี่ แล้วก็ ค่อนข้างวุ่นวาย แต่ในกรณีของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเขาเคยฟ้องร้องกันมาแล้วนะครับ เรื่องเฟืองน้ำมันเครื่อง จนทางน่าจะเป็นทาง Honda นะครับ ออกมาบอกว่าให้เคลมได้นะครับ กรณีถ้ามีปัญหา แต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีจะไปเคลมได้ ต้องมีปัญหาก่อน ถ้ารถเสียเขาซ่อมให้ฟรีอะไรแบบนั้นนะครับ รายละเอียดผมไม่ลงลึกนะ ส่วนอันสองก็คือที่ว่าประสบอุบัติเหตุมาแล้วคืนคืนไม่ได้นะครับ ทีนี้ไม่รู้ว่าน้องอยากจะคืนเนี่ย คือน้องมาถามหาเนี่ย ถามผมเนี่ย หมายความว่าจะคืนวิธีไหนดีนะครับ คือไม่อยากจะผ่อนต่อแล้วไม่มีเงินผ่อนหรือ คือน้องพยายามจะหาเหตุผลหรือเปล่าว่าจะเอาเหตุผลข้อไหนดีที่สุดนะครับ ผมก็ แนะนำว่าถ้าอยากจะคืนจริงๆ เนื่องจากเราไม่ชอบรถคันนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันปัญหาเยอะมันมีแต่ปัญหา ซึ่งมันอาจจะเป็นของเราคันเดียว หรือว่าอาจจะเป็นทั้งรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แนะนำว่าให้น้องเอาไปคืนกับศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ยกเลิกสัญญาไป ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะขายดาวนะครับ หรือทำการเปลี่ยนสัญญา หมายถึงว่าหาคนมา ทำสัญญาเช่าซื้อแทนเรานะครับ แล้วก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนสัญญา ส่วนเงินดาวที่เราดาวไปสมมุติว่าดาวไปสักสองหมื่นเนี่ย เราอาจจะขายดาวให้กับคนที่จะมาซื้อต่อจากเราเนี่ยนะครับ สักหมื่นหนึ่งนะครับ หรืออะไรแบบนี้มันก็ต้องยอมขาดทุนตรงนั้นไปนะครับ ส่วนการที่อันสุดท้ายที่น้องก็ถามว่า คืนเพราะไม่มีเงินจ่ายนะครับ ไม่มีเงินจ่ายเนี่ย โดยธรรมชาติของไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะโทรมาทวงเราทุกเดือนอยู่แล้ว จนครบสามเดือนนะครับสามเดือนปุ๊บเขาก็จะมีหนังสือมาหาเราว่าให้เอารถไปคืนภายในหนึ่งเดือน ถ้าเราเอาไปคืนภายในหนึ่งเดือนนั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าเดือนที่สี่นะครับ เราจะไม่ต้องเสียค่าส่วนต่างอะไรเลยนะครับ แต่เราจะต้องจ่ายเงินที่ค้างเขาอ่ะ ก็คือสามเดือนแรกกับเดือนสุดท้ายอีกหนึ่งเดือนที่เขาแจ้งมาเนี่ยเป็นสี่เดือนเน็ตๆเลย เสียเต็มๆเลยนะครับ คือพูดง่ายๆถ้าเราจ่ายโดยไม่ค้างค่างวดเลยนะครับ ไม่เคยค้างค่างวดเลย แล้วเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เราจะเอารถไปคืนเนี่ย เราคืนได้โดยที่ไฟแนนซ์ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องกับเรา แต่เขาจะฟ้องอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาเรา คือถ้าเราไม่เคยค้างค่างวด เราไม่ต้องกลัว แต่มันจะเสียเวลาเราที่ว่าเราต้องไปขึ้นศาลนะครับ ว่า ศาลเขาเคย ตัวนี้เคยมีเคสตัวอย่างแล้วตัดสินออกมาแล้วด้วยว่า ในเมื่อ ทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจที่จะยกเลิกสัญญากันนะครับ ไอการที่จะมาเก็บค่าส่วนต่างหลังจากเอารถของเราไปแล้วเราไปขายแล้วมันขาดทุนเนี่ยมาเก็บไม่ได้ เพราะว่าสัญญามันถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ ลองลองไปหากรณีศึกษาทางกฎหมายดูนะครับ เคยมีแล้วเคยมีแล้วแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันเคสไหนนะครับ คือถ้าเราไปคืนเนี่ยไปคืนปุ๊บ โดยที่เราไม่เคยค้างค่างวด หรือ ไฟแนนซ์เขามีหนังสือเรียกเรียกมาหลังจากที่เราค้างสามงวด แล้วก็ งวดที่สี่เนี่ยให้เอารถไปคืนเนี่ยแล้วเราเอารถไปคืนโดยที่เราต้องจ่ายสี่งวดนั้นด้วยนะ ถ้าเราจ่ายครบ แล้วคืน เก็บหลักฐานเก็บอะไรให้เรียบร้อย เขาจะมาฟ้องร้องเราอยู่แล้วแหละนะครับ เรียกร้องค่าส่วนต่าง แต่เราจะไม่ต้องเสียอะไรเลย แต่เราจะต้องเสียเวลาอย่างเดียวในการไปขึ้นศาลถ้าเขาฟ้องร้องประมาณนั้นนะครับ ลองไปหาข้อมูลได้นะครับ ถ้าจะหาข้อมูลที่ง่ายและไวที่สุดแนะนำให้ให้ลองเข้า TikTok แล้วพิมพ์คำว่าคืนรถไม่ต้องเสียค่าส่วนต่าง เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอขึ้นมาจากทนงทนายอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ แนะนำว่าให้หาคนมาซื้อดาวต่อจากเราแล้วเปลี่ยนสัญญาจะคุ้มกว่าเพราะเราจะได้เงินดาวคืนกลับมานะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราคืนแบบอื่นเนี่ยเราจะไม่ได้เงินดาวคืนกลับมาเลย รวมทั้งค่างวดที่เราผ่อนไปเนี่ยก็คือเหมือนกับผ่อนฟรีไป แต่ว่า มันไม่ต้องผ่อนต่อไงแค่นั้นเองโอเค วันนี้ประมาณนี้ถ้าชอบกดติดตามให้ด้วยเวลาไปก่อนสวัสดีครับ